สวัสดีนะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกรถบรรทุกนะครับวิธีเปลี่ยนผ้าเบรกรถบรรทุกทำยังไงนะเดี๋ยวมาดูกันนี่นะครับ นะบริเวณนี้มันก็จะมีหมุดนะครับเนี่ยหมุดอย่างนี้นะครับเนี่ย นะนี่หมุดอยู่ตรงนี้แล้วก็สับตรงนี้ออก หมุดเป็นหมุดอลูมิเนียมนะ ครับนะผ้าเบรกรถบรรทุกมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะหลังจากที่เรา ตอกหมุดออกแล้วเราก็มานะครับสกัดผ้าเบรกออกนะครับนี่นะครับอ่ะลองดูนี่นะครับ มันก็จะเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับช่างกำลัง นะ นี่นะครับ ส่วนผ้าเบรกใหม่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่เลยนี่เลย นี่นะครับผ้าเบรกใหม่นะนี่จะเป็นอย่างนี้ มีรูอย่างนี้นะ อันนี้สำหรับรถบรรทุกนะครับแล้วก็ในกล่องเขาก็จะมี ไอ้หมุดอย่างนี้มาให้นะหมุด นะครับ นะเป็นหมุดอย่างนี้มาให้นะแล้วก็ใช้หมุดตรงนี้ย้ำนะ ใส่กับ เสื้อก้ามเบรกนะครับจะไม่เหมือนรถ พาณิชย์ทั่วไปนะ ครับก็ ใช้วิธีย้ำผ้าเบรกเข้ากับเสื้อนะครับโดยใช้เสื้อตัวเดิมนะครับ นี่ก็คือวิธีเปลี่ยนผ้าเบรกรถบรรทุกนะ นี่สับออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ นะอันนี้ก็คือเสื้อเราใช้เสื้อเบรกตัวเก่านะครับ นะ ก็ดูเป็นแนวทางครับพี่น้องนะสวัสดีครับ